เดือกกระทิงหนึ่งตัวครับนั่งครับนั่ง,งครับนั่งเหมืมอนวัวเลยเขาไปผูกวัวไว้ตรงนั้นหรือเปล่าใช่ใ วิวไฟเดอร์ลุยทัวทิพย์สวัสดีทัวไทยครับแตงไทยตลอดทัวร์ครับคลิปนี้บอกได้เลยว่าตั้งแต่ทํารายการมานะฮะเราจะออกจากบ้านนานที่สุดครับพ่อหนีเรือนหนีเรือนหนีเรือนอะไรฮะหนีเรือนหนีเรือนหนีเรือนหนีออกจากบ้านหนีเรือนหนีเรือนพ่อหนีเรือนภาษาใต้13วันครับทริพย์บอกเดี๋ยวดูกันว่าจะพังวันไหนเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นะฮะวันนี้เราจะเดินทางกันด้วยแตงไทยนะครับแล้วก็ New Defender Plug-in Hybrid มาจาก แรนด์โรเวอร์ให้ตาหีขับครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกับอีกหลายหาคนระหว่างทางเพราะว่า,าคอนเซปต์ของเราคือลุยทั่วทิศมิดท,ทั่วไทย,ยแต่ว่าต้องมีชื่อของคอนเซปต์ยาวๆดีสักหน่อยพ่ออะไรครับแตงไทยล่องใต้หลอยแรงลอยแรงลอยแรงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเขาเฝ้ารอมาหลาย EP ีมากว่าเมื่อไหร่ชอนจะกลับมาใช่หายไปไหนมาครับชอนชอนคุณผู้ชมสงสัยกินไปหายไปแล้ว พีนี้นะพี่<อ>นะเตรียมแคมป์ที่มีห้องน้ำไว้ให้ชอนทุกอันอนะเดียวเราจะให้ชอนมีหน้าที่รีวิวห้องน้ำทุกแคมป์ที่เราไปสุดยอดรับร <laughs> องคอม์ตมาก <laughs> ไว้ใจไม่ได้เลย <laughs> <laughs> แต่ว่ายังไงก็ตามนะทริปนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจของผมคือว่าผมมาเห็นรูปรูปหนึ่ง <laughs> เขาเรียกว่าชาวแลนดโรเวอร์ทุกคนเนี่ย เคยเห็นภาพภาพนี้ก็จะอินกับภาพภาพนี้มากเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่9ครับท่านนั่งทรงงานอยู่ที่สะพานไม้สะพานหนึ่งกับรถแลนด์โรเวอร์คุณอย่าบอกผมว่าคุณจะไปสะพานนี้นะครับเราจะไปตามหาสะพานนี้ให้เจอครับโอ้โหอยู่ที่จังหวัดอะไรรู้ไหมฮะ ไม่ทราบจริงครับนาราธิวาอเอาอีกแล้ว <c oughs> เราจะไปกันถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ E.P. สุดท้ายเราจะไปจบกันที่สะพานเจาะบากงซึ่งใช้การเดินทาง13วัน <c oughs> ติดตามกันแล้วกันครับว่ารถแต่งไทยจะได้ <c oughs> ไ <ป S 1> มีโอกาสไปข้ามสะพานนี้หรือไม่ติดตามกันครับ <c oughs> ครับ ทริปนี้นะครับเป็นการเดินทางจากกรุงเทพลองใต้ไปให้ถึงจังหวัดนราธิวาสครับใช้เวลาประมาณ13วันรวมระยะทางประมาณ1,800ก,กว่ากิโลเมตรครับเป็นทริปในประเทศที่ยาวนานที่สุดของทั่วแก่ๆเลยนะครับซึ่งหนทางข้างหน้าชาวแก๊งของเราจะต้องเจอกับอุปสรรคและเรื่องราวระหว่างทางอะไรกันบ้างตามไปชมกันครับ ตอนนี้แตงไทยเพิ่งไปทํามาใหม่ครับทำช่วงล่างเปลี่ยนแหนมมาใหม่ใส่ช่วงหลังเพิ่มเป็น2ตัวนะครับก็วิ่งดีขึ้นลากเฮเลอร์ก็นิ่งขึ้นนะครับไม่สายแต่ว่าสิ่งที่มันผิดพลาดก็คือช่างก็อาจจะยังไม่ได้เซ็ตมาให้ดีก็คือว่าวงอะไรม,มันไม่ตรงเนี่ยพอมันตรงมันเอียงอย่างเงี้ยมันเลยขับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปจอดแล้วก็ขันน็อตเองขับรถแตงไทยนี่ต้องเป็นเหมือนนักประดิษฐ์ไปเรื่อยๆครับประดิษฐ์อะไรโมดิฟายไปเรื่อย เพิ่งจะออกจากกรุงเทพได้ไม่กี่ชั่วโมงแตงไทยก็มีอาการไม่ค่อยจะดีซะแล้วครับแบบนี้ช่วยไหวไหมเนี่ยเริ่มซ่อมเลยลงานหลักอยู่แล้วชีวิตติดซ่อมอาจารย์พลครับ<า>ไอ้พวงมาลัยเนี่ยเราเราเราขันมันออกแล้วเราทํามันตรงได้ไหมเฮ้ยมันจะยาวเลยฮะเขา<ด>บอกว่าขันตรงนี้แล้วก,แวก็แล้วก็เหมือน ตอนนี้รถมันวิ่งตรงอยู่เพียงแต่ว่าพวงมาลัยมันอยู่อย่างเงี้ยอ๋อทีนี้ผมว่าต้องเข้าร้านไอ้ที่มันมีปืนลมนะถ้าเราอัดไปเดี๋ยวมันไม่ไม่ล็อกเปล่าไม่แน่นใช่ป่ะใช่เดี๋ยววันนี้พี่พลจะมาแจ้งกับเราด้วยครับผมได้เต็นท์ฟรีมาเลสมาครับผมครับผมดีมากคุณมากกราบกราบขอบคุณมาเลสครับอ่าแล้ววันนี้คันนี้คันนี้มันมันมันพร้อมไหม พร้อมไหมาก็อยขี่ในทรายพร้อมไหมดูยางดูยกล้อยกล้อไหมคันนี้นี่คือจะทำให้เหมาะกับมาแคมป์แบบนี้ใช่ไปแคมป์เอาไปด้วยใช่ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ครับ3 9 5 0 0ื่าพันคนกันเองน่ะคนกันเองเอาไป40,000เดี๋ยวอันดับแรกไปหาร้านไข่พวกะไรผมก่อนตั้งไงยังไม่ไม่ได้พังมันวิ่งดีแค่ว่าเขาทำมาให้ผมอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ชอบอ๋อผมขับตามคุณมาเนี่ยผมเอาใจคุณไม่ถูกเลยครับคุณบลิมผมเพิ่มเมือนิดนึงมือหัวกับอย่างเงี้แล้วกันมันก็จะมาซ้ายแล้วไงผมพีพยานนะครับไปชอนบอกเฮ้ยพี่ลีขับรถอะไรวะทวาไม่ขับคนแบบนี้ รถผมใายน้อยลงไหมเอาจริงๆมันบอกอีกครับมันบอกดูดิครับรถก็เอียงเอียงข้างขวาพี่เช็คลมยางหรือเปล่าครับใช่กือว่ามันเอียงค่ะเอียงครับเอียงเอียงทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเราต้องขันตรงนี้ออกแล้วก็ปรับให้มันเป็นตรงแบบนี้ น่าจะแค่หนึ่งกึกเกือบหนึ่งกึกนี่ครับเอาให้กลับมาตรงโอเคเลยครับ ตอนนี้ภูมิใจเราตรงแล้วครับถือว่าโอเคมีความสุขแล้วขับอย่างนี้ได้นะครับน่าจะลอดเป็นหนึ่งอย่างตอนนี้เหลือแค่เฟลเลอร์มันเอียงแต่ว่ามันไม่ได้เอียงเพราะว่าช่วงล่างนะครับช่วงล่างมันเซ็ตมาดีแล้วแต่อาจจะเป็นตัวกระบะกับแชสซีที่เขาประกอบมาตอนแรกแล้วมันไม่ค่อยได้ระดับเดี๋ยวอาจจะต้องระหว่างทางช่วงวันไหนที่จอดแคมป์แบบ2คืนว่างๆอย่างเงี้ยอาจจะเอาไปทิ้งไว้ที่อูส่สีแล้วเขาปรับยกระดับกระบะให้มันได้ระดับ เราอยู่ที่คุยบุรีแล้วครับเดินทางประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงนะครับก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเพราะว่าผมตั้งใจว่า EP เนี้ยจะไปตามหาช้างป่าครับเพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีกับบริเวณรอบๆตรงนั้นเนี่ยมีช้างป่าอาศัยอยู่มากกว่าร้อยตัวนะฮะซึ่งในอุทยานเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้พบเห็นช้างป่านะครับ เห็นกระทิงรวมถึงสัตว์ป่ามากมายแล้วไปดูการบริหารจัดการของอุทยานแห่งชาติกุบกรีครับเขามีวิธีการบริหารจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เก่งมากๆไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีแล้วครับ,รบที่ <ผม S 1> เขาดูช้างปากุยบุรีครับพ่อโอ oh ้โหทุกคนที่อยากจะดูช้างต้องมาที่นี่ครับสอตัวโผล่มาแล้วนั่นแหละฮะแตงไทยก็ได้ถ่ายรูปก,กับช้างแล้ว <c oughs> เป็นที่สมใจอยากเพราะว่าเขาไม่น่าจะให้เอาเข้าไปข้างในเพราะว่า ขาต้องใช้รถของชาวบ้านครับเมื่อกี้ได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่าถ้าเราลดส่วนตัวเข้าไปเนี่ยมันจะมีพวกเชื้อโรคที่ติดอยู่กับล้อเราเพอาช่ใช่ให้เขาเกิดโรคกับสัตว์ป่าได้เท้าเปื่อยอะไรแบบนี้ประมาณนั้นมานนั้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าเราจะเข้าไปข้างในยังไงไปเตรียมตัวกันก่อนไปไปไปสวัสดีครับสวัสดีครับมาทะเลห่างคุณอย่ามาใกล้ผมคุณมีเชื้อโรคเน่ อ๋อนี่คุณเอาถุงมาพลาสติกมาเข้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอะไรชใช่ไหมครับตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยอะไรอันนี้เป็นการรณรงค์คือเราต้องเอาต้องเอาออกมาทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะหมดใช่ถุงพลาสติกก็เอาเอากลับไปทิ้งด้วยทิ้งทิ้งหมดค่ะทุกอย่างต้องอยู่ในถุงนี้หมด เขาต้องฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าอะไรครับเป็นคอรีนค่ะเราจะไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปนะคะได้ครับคุณตะหยคุณจุ่มคอรีเรี่ยงครับคุณเชื้อโรคเยอะผมเนี่ยย่ำแบบนี้เลยคุณภูผมเนี่ยมือเอามือจุ่มลงไปหรือยังมืออ่ะนึกวจะไปจับอะไรมือไม่ใช่มือผมล้างแอ้บอทจุ่มต้องจุ่มมือได้ไหมฮะไม่ต้องอเอาช้อนเลยทีมั้งนี่มือเท้าเท้าเปล่าลงไปเลยต้องให้โดนหัวแม่ป้องด้วยหัวแม่ป้องสกปรก แต่ขาน้องเที่ยวเข้าไปดูมานี่เคยมีใครไม่เจอเลยไหมครับมีค่ะอาจจะไม่ได้เจอช้างแต่อาจจะเจอกระทิงเจอกวางลักษณะของคนที่ไม่เจอในหน้าตามันเป็นยังไงฮะนี่ครับหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับบูบูครับนี่ครับหน้าตานแบบนี้ครับที่แล้วเราเคยคุยกันแล้วเรื่องการเจอครับฉลมวานแล้วผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ให้พ่อใช่ไหะครับครับถ้าพ่อเจอเลยนะ CV ห้าร้อย X คันใหม่ผมซื้อให้เจ้านี้วันนี้เจอช้างครับ พ่อซื้อรถจีนพี่ผลให้ผมคันหนึ่งเอาไงเราคนละครึ่งมันอยู่ขึ้นอยู่กับดวงช้างเราไม่รู้จะเจอหรือไม่เจอเอมดาผมเองผมเจอผมก็่าเจอนะถ้าเบิดไม่เจอก็มีไอ้คนเดียวที่ทำให้ไม่เจอใครอะไอ้นี่ถ้าไม่เจอไอ้ไอทอนซื้อให้ผมแทนไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอช้างกี่ตัว พุทธยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับเป็นผืนป่าที่เชื่อมต่อกับป่ามารดกโลกอย่างแกงกระจานทําให้มีความหลากหลายทางระบบนิเวศเป็นบ้านของสัตว์ป่าหลากชนิดที่ในยุคนี้เริ่มหาดูกันได้ยากแล้วซึ่งสัตว์ป่าที่เป็นไฮไลท์ของคุยบุรีก็คือช้างป่าและกระถิงครับที่ในวันนี้ครับทุกแกลของเราตั้งใจจะมาเห็นด้วยตาตัวเองกันซักครั้งหนึ่งแต่ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าสัตว์ป่าไม่ได้ออกมาโชว์ตัวให้เราได้เห็นกันง่ายๆแน่นอนครับ คนแรกครับอ่านไปแล้วเพราะว่าชอนตั้งตั้งจาตั้งตาตั้งใจรอมาก <c oughs> าเบือไม่เจอนะเดี๋ยวผมเดินกลับเลยโอเคผพี่ไปฉายโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าชอนจะได้เจอกระทิง <c oughs> หรือจะได้เจอกระเทย <c oughs> เราจะสังเกตเห็นช้างได้ยังไงฮะสีจะเหมือนดินสีจะเหมือนดินสีแดงๆเหรอครับอ๋อทำไมเขาถึงสีเหมือนดินล่ะครับก็เป็นการล้างตัวค่ะเวลาหลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จเขาจะไปเล่นดินอ๋อเขาเป็นทะเลเขาหาแป้งค่ะเหมือนคนทาแป้งไหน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 เขาจอดรถเลยเนี่ยพ่อคนขับใจมันพ่ออะไรนกหรออะไร ผมเห็นอะไรไหวๆครับอะไรฮะไม่รู้เป็นุู้พุ่งของดกว่าชายโอ้ยเต้นมันกระทิ้งนี่วะใช่โอ้เรื่องการมั่วนี่ยกให้ไปอยู่เลยเบอร์หนึ่งเล่นใหญ่ดีใครเล่นใหญ่มีใครแก่แล้วเล่นใหญ่เท่านี้ไหมครับตั้งแต่มาเทียบเนี่ยไม่มีไม่มีใช่ไหมฮะคณะแรกคณะแรกนะครับผมก็ทิ้งไว้ที่นี่ได้ไหมฮะไมด้แน่คุณตาไม่ดีไม่เห็นมันหลบไปแล้วทีนี้เฮ้ยคุณต ทิงหนึ่งตัวครับนั่นครับนั่นครับนั่นนั่นนั่นนนั่ครับนั่นเห็นได้เห็นนั่นไงนั่นไงบนนั้นเ็งบนสันนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นไงสันนั่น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 เห็นเปล่านั่นไงนั่นไงฝันบนนั่นไงนั่นนะมึงได้เห็นหลังกระทิงแล้วไอช้อนไหนเห็นจริงเปล่าหินนี่ ไม่แกดูกระดิกเลยเราเจอกระทิงสามตัวครับหามันควายกลายเหมือนกันนะใชคล้ายกับวัวเลยเหมือนกับวัวเลยเขาไปผูกวัวไว้ตรงนั้นหรือเปล่า ฝูงเลยเป็นฝูงตัวใหญ่ๆรุ่นๆรุ่นๆรุ่นๆอู้หูตัวใหญ่เลยนะน่ะขนาดน่ะใหญ่จริงๆกระทิงตัวใหญ่แล้วช้างเลยนะน่ะกระทิงตัวใหญ่มากครับเป็นฝูงเลยครับฝูงใหญ่มากๆยังเยอะฝูงเยอะมากเยอะมากเยอะมากอันนี้เยอะมากจริงๆเป็นฝูงเลยฮะเยอะมากครับเสเลเวลนะครับเมาเลเวลอพูดเบาครับต้อพูดเบาๆเขาบอกว่ากระทิงเนี่ยต้องเงียบๆเสียงนะครับ ถ้านับอยู่รวมกันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1ห้าประมาณ13-15ตัวเยอะมากๆเลยนี่คือเราใกล้ชิดกับกระทิงมากนะครับนีไกล้มากผมว่าประมาณ100เมตรเพ่อเคยเห็นกระทิงเยอะขนาดนี้ไหมครับ อ็นนี้ต้องถอดแว่นดูเลยครับใช่ต้องถอดแว่นโอ้โหมันมันเยอะมากเลยครับถุงเท้าทุกตัวเลยนะครับกระทิงมันจะมีคล้ายๆถุงเท้ากระทิงเขาใส่กระทิงนี่เขาเหมือนใส่ถุงเท้าทุกตัวป่ะใช่ไม่แบ่งแล้วตัวผู้ตัวเมียดูออกยังไงได้ครับตัวผู้วงเขาจะกว้างตัวเมียจะวงเขาแคบอ๋อดูจากวงเขาือตอนนี้เราได้พบกระทิงฝูงใหญ่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ Thank <laughs> ทิ่งมา2ฝูงนะครับฝูงที่สองนะที่ผาชมสารเี่ยฝูงใหญ่มากๆเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้เจอช้างเลยฉันจะมาจูช้างไม่ใช่เหรอตาหยีจะมาหาช้างเผือกยังไม่เจอเลยเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้เห็นช้างหรือเปล่า เวลาผ่านไปกว่า2ชั่วโมงครับเราก็ได้เห็นแต่ฝูงกระทิงหลายร้อยตัวเลยแต่ยังไม่มีวิแววของเจ้าช้างป่าเลยละครับหรือว่าวันนี้ทั่วแก่ๆของเราจะแต้มบุญไม่ถึงซะแล้ว กลับออกมาจากป่ากันไม่นานครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาว่ามีช้างป่าออกมากินหญ้าให้ดูใกล้ๆกับลานจอดรถไม่ต้องตามหากันให้เมื่อยแล้วล่ะครับไปเลยเราออกมาแล้วครับแต่ว่าเขาว่าจะว่ามีช้างเล่นน้ําอยู่ที่ตรงจุดที่จอดรถเลยเดี๋ยวเราไปดูกันผมบอกแล้วว่ามันกลัวกระทิงมันเลยมาเล่นตรงนี้แน่เลยนับตัวไหมนี้เ็าถ่ายรูกปกันอยู่อู้ยเยอะเลยไปตั้งไกลโอ้โหพ่อ แล้วกูเข้าไปทําไมเนี่ยกูเข้าไปข้างในทําไมเนี่ยไปตามหาข้างในทําไมเนี่ยโอ้เยอะมากเลยอ่ะเยอะมากเลยอ่ะแล้วกูเข้าไปข้างในทําไมเนี่ย ไงพ่อช้างมันตัวใหญ่เกิดมาไม่เคยช้างเยอะขนาดนี้โอ้โหนี่ไอ้คนนี้ไม่เคยเห็นกระทิงก็ได้เห็นครั้งแรกโอ้โหสุดยอดพี่พลนี่เกือบเกือบประทากับช้างนะโอ้โหกี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยดีมากๆดูที่ถุงผ้าที่เขาให้เราเข้าไปเนี่ยเขามีการบริหารจัดการเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีจริงๆผู้ขยะได้เป็นสิ่งสำคัญนะลูกอย่าเข้ามาในวนอุทยานแบบนี้ เพราะว่าเราต้องรณวนรงคงแล้วก็ช่วยกันดูแลอ่าเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าหน้าที่กันดีกว่าวัสดีครับพี่นกครับถามพี่นกนิดหนึ่งครับปกติแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอย่างพวกผมก็คือมาเดททริปเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมใช่ค่ะส่วนใหญ่จะมาเดททริปผมเห็นเมื่อกี้เข้าไปมีการบริหารจัดการในเรื่องของห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยนำถุงพลาสติกเข้าไปต้องเป็นถุงผ้าการบริหารจัดการขยะเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไรครับแรกเริ่มเลยเนี่ยอุทยานเนี่ยก็คือมีการตั้งนโยบายและให้ความสําคัญในเรื่องของการจัดการขยะจากเราอุทย เพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นอุทยานไม่ได้ใหญ่โตมากนักแล้วที่สําคัญคือเรามีสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะคือสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเจอว่าในมูลช้างมีขยะอยู่หนึ่งชิ้นตั้งแต่นั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทําการรณรงค์แม้แต่ในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่นี่นะคะเราก็ทุบถังขยะทิ้งหมดเลยไม่ให้มีถังขยะเพราะว่าช้างเขาจะไปกินขยะด้นั้นใช่เราก็เลยรณรงค์ไปนานเลยนั้นหลักยอดหลังจากหูเล่นใหญ่ขนาดใจหลยนึกว่ามียุงนู้ามียุงมาตรง าเน่ยถูใจลงมันใจแล้วพอดีมันก็เป็นการล้อกับนโยบายของกรมด้วยแต่ที่เราเน้นก็คือเราเน้นการประชาสัมพันธ์เราไม่ได้ตัดขาดว่าคุณห้ามนํามาเลยโดยเด็กขาดก็คือห้ามมีขวดน้ําที่มีพลาสติกฝาหุ้มหลอดพลาสติกห้ามมาเข้ามาเลยภาชนะต่างๆที่เป็นพลาสติกต่างๆไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโฟมนี่ห้ามร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พวกนี้อย่างคือถ้านําเข้ามา คนนานกลับออกไปด้วยแต่ถ้าคือแบบไม่สะดวกจริงๆรเราก็มีถังขยะสําหรับรองรับแต่ว่าแยกให้เด็กขาดนะ,ะก็คือจะมีถังขยะที่เป็น<ช>ลักษณะหลายสีตรงนั้น<ช>ถูกไหมครับใช่ใชแต่ว่าถ้าพื้นที่ชมสัตว์อย่างที่เราเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะเน้นที่ถุงผ้าเจ้าหน้าที่หน้าด่านเนี่ยเขาจะให้คุณเก็บถุงพลาสติกแล้วเอานถุงผ้าไปก็คือเอาถุงผ้าใส่เข้าไปแทนแล้วก็เอาถุงผ้ากลับมาคืนเราแล้วหลังจากที่ทํานโยบายการประชาสัมพันธ์เหล่านี้แล้วก็สื่อสารกับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาเนี่ยเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงยัง้นที่ ถ้าอย่างอุทยานเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ขยะเปียกขยะที่รีไซเคิลรียูสอะไรต่างๆเยอะสมัยก่อนนะคะคพอเรามีการทําแบบนี้เขาก็นํากลับออกไปแต่หนึ่งคือเรามีการบอกเขาว่าค่ะว่าจุดทิ้งที่อยู่ในอาเภอเนี่ยมันอยู่ตรงไหน<อ>สร้างความสะดวกให้กับเขาอีกนิดนึงอันนี้<พ>ถูกต้องเลยครับเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะเอาไปทิ้งนะแต่ไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหนใช่แล้วคือเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมของนักนท่องเที่ยวแล้วตัวสัตว์ป่าเองละครับหลักธรรมชาติเองเนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้รับการรบกวนจากขยะที่เป็นพลาสติกหรืออะไรเหล่านี้เนี่ย มันมีผลดียังไงบ้างครับกุยบรุรีเองเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของจัดป่ามาลื้อทําลายอะไรขนาดนั้นนะคะอ,อย่างพื้นที่ตรงนี้จัดป่าเข้ามาใช้ประโยชน์น้อยมากเพราะเรามีสัตว์หลักๆก็คือช้างถ้าถ้ามาแค่ชายป่านี่ก็คือผักดันกลับแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนตรงนี้เลยส่วนในพื้นที่ท่องเที่ยวตรงนู้น ก็เหมือนกันเราไม่ได้ให้พักค้างเพราะนั้นเขาไม่มีจุดลานกลางเต้นอะไรต่างๆเป็นแค่ทางผ่านที่จะเข้าไปทำกิจกรรมก็คือผ่านเข้าไปดูสัตว์อย่างเดียวแล้วก็ออกมาเลยใช่ใช่เพราะนั้นขยะอะไรต่างๆระหว่างทางมันก็จะไม่มีครับผมโอเคครับถ้างั้นขอบคุณมากค่ะพี่โนคดีค่ะ และถ้าใครอยากติดตามข่าวสรารต่างๆของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fan Page กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทาง YouTube c h anel n Green Thailand ได้นะครับ ทุ่งญ้าเราก็เลยจะเอารถคันนี้ยไปจอดหน้ารีสอร์ทของเราที่เป็นทุ่งญ้าแต่ต้องดุยเข้าไปวันนี้ก็ถือว่าฟินนะเจอทั้งกระทิงเจอทั้งช้างแบบสิ้นหวังแล้วอ่ะแล้วมาเจอตอนสุดท้ายอ่ะคนฟินมากครับ หนาหนาวหรือเปล่าครับคุณตาหยีโอ้โหลูกอาการสุดยอดจริงๆโองผมไม่ชอบพ่อจริงๆเลยในการตื่นมาตอนเช้าแล้วบิวเนี่ยเอเนจีนี่มันเหลือเฟือเผื่อมาถึงลูกเขยจริงๆเลยเพไมครับเพราะว่าจริงๆแล้วนี่ตอนนี้ที่เราอยู่ในกรุงเทพนะครับลูก มันร้อนคือตรงนี้มันติดกับอุทยานที่เราไปดูช้างเลยครับแต่จุดตรงนี้ครับพ่อมีที่พักด้วยชื่อว่า l i t t l e Swiss <ฮ>ก็เป็นที่พักที่เรานอนนี่แหละก็จะมองออกมาเห็นวิวทุง<ฮ>่งหญ้าที่<ฮ>เรา,าตั้งแคมป์ตรงนี้สุดยอดลูกตรงนี้มีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างครับที่ผมว่ามาแล้วเขาบอกว่าเราต้องไปดูอุโมงต้นไม้เป็นต้นจามจุรีตรงนี้เขาเอารถไปขับออกไปที่ตรงนี้ครับใต้ต้นไม้ตรงนั้นครับไปถ่ายรูปก,กัน นี่ถือเป็นจุดอันซีเลยครับถัดจากลิ t เติ้ลสวิสมาดนึงนะฮะเป็นถนนที่มีต้นน่าจะเป็นต้นคล้ายๆกับต้นฉำฉาต้นจับจุลีเนี่ยยาวมากเลยนะครับแล้วก็เป็นอุโมงต้นไม้เลยสองข้างทางเนี่ยมันจะเป็นที่เขาเลี้ยงปะสุสัตนะครับเขาจะปลูกหญ้าไว้เป็นลานปลูกหญ้าเพื่อให้ปะสุสัตว์มากินสวยมากๆเลยนะแล้วอุโมงต้นไม้นี่มันแบบ อลังการงานสร้างมากอะ่ะถือว่าเป็นจุดเช็คอินนะครับใครมาที่อุทยานแห่งชาติกุบบุรีแล้วก็ต้องแวะมาถ่ายรูปตรงอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะครับที่บ้านรวมไทยครับสุดยอด มาเช็คอินกันครับเขื่อนยางชุมที่กุยบุรี ที่เราพักอยู่พ่อครับเลยเห็นไหมฮะเอาอีกครั้คุณภูรินยัใช่ไหมครับใชคุณภูริแทงน้ำมันแน่แฟนคลับในเอฟซีเขาบอกมาแล้วครับเวลาคุณภูริชี้นี่มันถูกต้องหรือเปล่าครับพี่พลอยืนยันหน่อยครับว่าถูกต้องไหมทั้งหลังบ้านนั้นเป็นอุทยานที่เราหน้าลิตเติ้ลลั่นเลยที่เราเอารถเข้าไปอ่ะแม่ไอช้อนช้อนบอกนู่นนู่นนู่นตรงนี้กระติบข้าหูวัวเอาเป็นว่าเราอยู่ที่คุยบุรีครับมันมีอ่างเก็บน้ำตรงนี้อยู่ครับก็เป็นจุด ที่เรามาเที่ยวได้ครับมาเช็คอินได้ด้วยบมีเวลาสองวันนะ oh. มาซันเซ็ตตรงนี้ไปดูช้างตรงที่พักเรารเข้าไปลุยในป่า,าทำกิจกรรมใช่ตามหากระทิงคุณรู้สึกไงครับกับกุยบุรีโอ้โหจริงๆแล้วกุยบุรีนี่ไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยนะครับ,รบแตพอเวลาผมมาแล้วได้สัมผัสทุกอย่างเนี่ย มันต้องอยากให้ทุกคนมาครับท่านมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเรามาวันนี้นะครับลูกอากาศเป็นใจมากสุดยอดเย็นสบายชอนเคยมากูบุรีไหมมาบ่อยครับแต่คิดถึงแต่ทะเลพี่ไม่ได้คิดว่ามีป่าอะไรเงี้ยเออจริงๆคนคิดถึงกูบุรีคิดถึงทะเลนะไม่ได้คิดว่ามีป่าเหมือนเวลาที่เราไปอัมพวาเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ชายอัมพวาอัมพวาเขาจะมีแต่พวกขิงห้อยอะไรพวกนี้กยบุรีครับสนุกขนานี้ฮะ แบบนี้ครับเราก็ยังไปกันต่อครับเพราะว่าทริปของเรานะครับล่องใต้รลอยเริรลอยเริงลอยเลิงนะฮะ EP นี้จบกันที่กรุงบุรีนะฮะ e ีหน้าเนี่ยไม่รู้นะรู้สึกจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะอะไรอีกอะไอคนขี้บ่นขี้บ่นมันจะตามมาเอาแล้วเอาแล้วมันจะตามมาเล้วก็จะตามมาแล้วเดี๋ยวทริปหน้านะครับท่านจายต้นดิจฉันอาจจะโผล่มานะครับเดี๋ยวรอติดตามดู EP หน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม